หนึ่งในนั้นก่อนหน้านี้คือเคสของคุณไอซ์-ปรีชญานะคะซึ่งเป็นดารานักแสดงที่ออกมาโพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์คล้ายๆกันเลยคุณรุ่งโรจน์สังคมก็หันมาสนใจเพราะเธอโพสต์ในทำนองว่า
ครับ
ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าล่าสุดกรณีของคุณไอซ์เนี่ยเข้าไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะและเธอเองก็สัญญาด้วยว่าจะเยียวยาสภาพจิตใจและสู้กับปัญหาของเธอต่อไปเนี่ยแหละค่ะเป็นโพสต์ล่าสุดที่อยู่ใน
ครับ
IG ของเธอด้วยเมื่อวานนี้เลยนะคะคุณไอซ์-ปรีชญาก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็โพสต์ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงซึ่งตอนนี้คุณไอซ์เนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและเธอก็สัญญาด้วยว่าจะรักตัวเองมากขึ้นนะคะโดยจะรักษาจิตใจให้เข้มแข็งมากขึ้นเพื่อจะต่อสู้กับโรคและปัญหาต่อไปคุณรุ่งโรจน์ถ้าย้อนไป2วันก่อนเนี่ยจริงๆคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นโพสต์ของคุณไอซ์ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับผมก็โพสต์ในลักษณะของการตัดพ้อเหมือนกันนะครับว่าถูกคนใกล้ตัวเนี่ยเมินเฉยแล้วก็ตามมาด้วยกระแสการส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยนะครับซึ่งข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยก็ย้ำชัดนะครับว่าจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากเนี่ยก็คือครอบครัวนั่นเองนะครับที่จะทำให้คุณภาพของสุขภาพจิตเนี่ย
ค่ะ
ดีขึ้นได้นะครับรวมถึงถ้าเราย้อนไปดูประวัติของคุณไอซ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพบเลยนะครับว่าเธอผ่านเรื่องราวที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสในชีวิตเนี่ยมามากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นครอบครัวที่เคยมีฐานะมาก่อนนะครับเรื่องของชีวิตที่มาพลิกผันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับในช่วงของเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับแล้วก็ตามมาด้วยล่าสุดก็คือมีการผ่านช่วงของการเป็นดาราร้อยล้านมาแล้วนะครับแล้วก็เจอปัญหาต่างๆเจอเรื่องกระแสดราม่าต่างๆนะครับรวมถึงชีวิตเองเคยผ่านอุบัติเหตุมาด้วยแล้วก็มีกระแสข่าวต่างๆนานาปมปัญหาเรื่องยาเสพติดจนนำมาสู่การเป็นโรคซึมเศร้าแต่ว่าก็พาตัวเองเข้าสู่กระบวนการรักษานะครับแล้วพอดีขึ้นทุกครั้งเนี่ยคุณไอซ์ก็จะเป็นกระบอกเสียงสำคัญเลยในการที่จะบอกว่า
ประวัติ ค่ะ
เข้ารับการรักษาเถอะทำให้มันเป็นเรื่องปกติทำให้เหมือนเราป่วยก็ไปหาหมอแล้วก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนเนี่ยดีขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ถ้าดูจากประวัติที่ผ่านมาที่คุณรุ่งโรจน์เล่าเนี่ยกราฟชีวิตจะแบบขึ้นสุดลงสุดแบบเนี้ยตลอดเลยนะคะชีวิตพลิกผันมาโดยตลอดจนนำมาสู่ข้อความที่สังคมได้เห็นกันนั่นเองนะคะที่คุณไอซ์ระบุในทำนองเรื่องของการตัดพ้อครอบครัวคนใกล้ตัวแต่ว่าประโยคนึงที่น่าสนใจมากๆแล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าทัดใจจริงๆนะคะสำหรับที่คุณไอซ์เนี่ยได้พูดถึงปัญหาสุขภาพจิตเอาไว้ค่ะคุณรุ่งโรจน์
ครับ ครับ อืม
คุณไอซ์เนี่ยทิ้งท้ายเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมในข้อความผ่าน IG ส่วนตัวนะคะว่าสุขภาพจิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ ไอซ์เป็นเพียงแค่หนึ่งในอีกหลายล้านคนค่ะที่เป็นโรคซึมเศร้า และพยายามสู้กับความรู้สึกของตัวเองทุกวันเลยนะคะ จนบางทีคิดว่าตัวเองไม่ดีพอที่จะอยู่บนโลกใบนี้และไม่ว่าเรื่องอะไรในชีวิตก็มักจะผิดหวังอยู่เสมอแต่ไอซ์ยังโชคดีค่ะที่มีกำลังใจจากทุกคนอย่าลืมใส่ใจคนที่เรารักวันหนึ่งเขาอาจจะจากไปแบบไม่ลาไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่อดทนแต่บางทีเนี่ยมันเกินกว่าจะรับไหวแล้วสิ่งที่อยากจะเน้นคือคุณไอซ์ใช้คำว่าสุขภาพจิตเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามอย่างที่คุณกันบอกว่าเธอมักจะมาเป็นกระบอกเสียงให้เสมอเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้น
ครับ ครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่มาเป็นกระบอกเสียงยืนขึ้นมาแล้วจะไม่สามารถกลับมาเป็นโรคได้มีอาการได้อีกต่อไปนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าปัจจัยแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันล้วนแต่เป็นตัวที่กระตุ้นนะครับให้เรื่องของความป่วยเนี่ยมันกลับมาได้เสมอนะครับซึ่งเนี่ยแหละครับก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นตัวแทนของเสียงของผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับเรื่องของ เป็นมีอาการทางจิตต่างๆเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นสูงขึ้นนะครับจากสถิติในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับคุณบุษริน
ใช่แล้วค่ะถ้าเราขยับออกมาจากกรณีล่าสุดอย่างแม่น้องการ์ตูนหรือแม้แต่คุณไอซ์เนี่ยที่ถือว่ามีชื่อเสียงนะไปดูภาพใหญ่ของคนที่อาจจะเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าอยู่แล้วจริงๆปัญหานี้สถานการณ์นี้เลวร้ายจริงๆสะท้อนผ่านทุกกลุ่มคนทุกอายุที่เป็นโรคจิตเวชนะคะคุณผู้ชมดูกันตั้งแต่ผู้ป่วยจิตเวชในประเทศไทยเนี่ยนะคะถ้าดูตัวเลขในปี
ครับ ครับ ครับ
2558 ก็จะพบเลยว่ามีผู้ป่วยประมาณล้านกว่าคน แต่พอมาในปี 2564 นะมีผู้ป่วยขยับขึ้นเป็น 2 ล้านกว่าคนเป็นเท่าตัวเลยนะคะ และในขณะเดียวกันค่ะผู้ป่วยจิตเวช 3,000 กว่าคนเนี่ยก่อเหตุรุนแรงซ้ำด้วยนะคะคุณรุ่งโรจน์ประมาณ 13% นอกจากนี้ยังมีกลุ่มของเด็กและเยาวชนรวมถึงผู้สูงอายุด้วยคุณผู้ชมลองดูตัวเลขสิคะผู้สูงอายุเนี่ยความจำเสื่อมประมาณ 800,000 คนนะแต่ในจำนวนเนี้ย 90% ป่วยเป็นสุขภาพจิตร่วมด้วยค่ะส่วนเด็กและเยาวชนเนี่ยต้องบอกว่าไม่น้อยหน้าเลยนะมีความผิดปกติด้านจิตประสาทเนี่ยสูงเหมือนกันแล้วสาเหตุการฆ่าตัวตายและทำให้เสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นเป็นอันดับ 3 ของวัยรุ่นไทยเลยนะคะ
ครับ ทีนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าพอเห็นตัวเลขแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าในช่วงของการแถลงนโยบายนะครับของรัฐบาลคุณเศรษฐาที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยจะเน้นเรื่องการให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลเรื่องของสุขภาพจิตคนไทยด้วยนะครับเรื่องของนโยบายต่างๆนี่แล้วก็หลายพรรคการเมืองเองเนี่ยในช่วงการเลือกตั้งเองก็หาเสียงด้วยนโยบายนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะไม่แน่ใจว่าแต่ละพรรคนี่มีเนื้อหายังไงบ้างครับคุณศิริ
ค่ะ คือเริ่มเกริ่นกันขึ้นมาว่าน่าจะให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตมากขึ้นอย่างของเพื่อไทยเองเนี่ยนะคะเขาก็มีการจัดตั้งศูนย์มินิธัญรักษ์ทุกจังหวัดแล้ว
ครับ
มีหอผู้ป่วยจิตเวชทุกจังหวัดค่ะมีกลุ่มงานด้านจิตเวชทุกอำเภอในโรงพยาบาลชุมชน776แห่งรวมถึงมีการสำรองยาฉีดจิตเวชที่โรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไปด้วยแต่ดิฉันไม่แน่ใจถ้าคุณรุ่งโรจน์เท่าที่ดูนโยบายด้านสุขภาพจิตของรัฐบาลเพื่อไทย แบบนี้เนี่ยถือว่าครอบคลุมหรือยัง
ก็ถือว่าครอบคลุมในลักษณะของการดูแลกลุ่มของคนที่ป่วยนะครับแต่ว่าในกลุ่มของการป้องกันก่อนป่วยหรือคนที่รู้สึกว่าเป็นทุกข์เนี่ยอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตของรัฐบาลชุดนี้ก็ถือว่าให้ความสำคัญไม่แพ้กับเรื่องของปัญหาปากท้องเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าก็มองเห็นมิตินะครับเชื่อมโยงกันว่าการสูญเสียคนหนึ่งคนไปจากการฆ่าตัวตายนะครับก็คือการเสีย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทรัพยากรบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมไปด้วยนะครับแต่ว่าจะมาถูกทางหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอาจจะให้คุณบุษรินทร์แล้วก็คุณผู้ชมลองดูตัวเลขหนึ่งที่ทาง Policy Watch นะครับก็ไปรวบรวมมานะครับจากสถานการณ์ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับว่าสถานการณ์เนี่ยของสายด่วน 1323 นะครับคุณผู้ชมว่ามีการโทรเข้ามาเนี่ยขอรับคำปรึกษาในเรื่องอะไรบ้างแนวโน้มเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นลดลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามีอันนึงที่น่าสนใจก็คือ
อืม
ตัวเลขของคนที่ขอรับคำปรึกษาเนี่ยในด้านอื่นๆนะครับ
ค่ะ
มีถึง 70% เลยทีเดียวซึ่งเป็นอาการก่อนป่วยหรือว่ามีความเครียดมีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นโรคทางกายนะครับความรักเรื่องของการถูกกลั่นแกล้งครอบครัวปัญหาเศรษฐกิจความสัมพันธ์นะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ
อา
20% เนี่ยเป็นผู้ที่โทรมาขอรับคำปรึกษาในเรื่องของการรอคิวรักษาอาการหรือว่า
ป่วยแล้ว
ป่วยแล้วซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของคุณไอซ์หรือว่าในกลุ่มของคุณแม่น้องการ์ตูนนั่นเองนะครับรวมถึงอีก
ค่ะ
สถิติหนึ่งก็คือจากการขอรับคำปรึกษานะครับจากสติแอปนะครับซึ่งก็ถือเป็นตัวของภาคประชาชนนะครับที่เปิดแพลตฟอร์มที่จะให้คำปรึกษานะครับว่า แต่ละคนนั้นสามารถที่จะโทรเข้ามาแล้วก็มีการพูดคุยได้เนี่ยจำนวน 17,000 กว่าคนนะครับที่โทรเข้ามาตั้งแต่เมษายน
อือฮึๆ
65 ถึง 31 มกราคม 67 นะครับทีนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นมิติของสุขภาพอย่างเดียวหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็มีหลากหลายคนนะครับที่ทำงานในเรื่องของสุขภาพจิตเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของระบบสาธารณสุขเท่านั้นครับที่จะต้องเข้ามาดูแลแต่อนาคตเนี่ยจะรวมไปถึงหลายๆหน่วยงานหลายๆภาคีภาคส่วนเลยที่ต้องมาทำงานร่วมกันไม่เช่นนั้นครับก็จะมีภาพของอนาคตอีก10 ปีข้างหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับคุณบุษรินทร์ว่าเงื่อนไขต่างๆจะนำพาไปสู่อะไรบ้างเดี๋ยวให้ไปดูภาพตัวอย่างแรกก่อนเลยนะครับที่เขาได้รวบรวมไว้นะครับเป็นฉากทัศน์หรือว่า scenario ในอีก10 ปีข้างหน้านั่นเองนะครับ ฉากทัศน์แรกนะครับก็คือการระเบิดของความหวาดกลัวนะครับก็คือความเจ็บปวดจากปัญหาทางสังคมเนี่ยครับที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่ามีการใช้ความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็บังคับให้ทุกภาคส่วนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องจับมือร่วมกันแก้ปัญหาบูรณาการอย่างแท้จริงนะครับภาพต่อไปครับ เป็นภาพของ วิกฤตที่แฝงไปด้วยโอกาสนะครับก็จะเป็นในเรื่องของภาวะ ความผันผวนรุนแรงนะครับของเศรษฐกิจเรื่องของเทคโนโลยีที่ทำให้บางคนเนี่ยปรับตัวไม่ทันนะครับแล้วก็ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังนี่ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่หลายๆคนพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะแต่ว่าบางครั้งมันตามไม่ทันจริงๆตรงนี้จะทำอย่างไรนะครับและภาพที่3ครับ ก็คือมวลชนผู้โดดเดี่ยวนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ ปัจจุบันดีกว่านะครับก็หลายคนก็มีความสะดวกสบายใช้เทคโนโลยีมากขึ้นแต่พอมาอยู่ในเมืองมันเหมือนห่างไกลกันมากขึ้นเรื่อยๆต่างคนต่างใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวก็อาจจะทำให้เกิดความโดดเดี่ยวความเหงาขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ภาพที่4ครับเป็นภาพของสุขภาพใจที่กระจายถึงกันภาพนี้เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับว่าถ้ามีองค์ประกอบสำคัญที่จะดูแลสุขภาวะทางจิตเนี่ยก็จะทำให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะมีอำนาจในการจัดการตัวเองได้นะครับในการที่จะดูแลระบบสุขภาพจิตสาธารณสุขต่างๆนะครับและภาพสุดท้ายครับก็คือจุดมุ่งหมายแห่งความสุขนั่นเองนะครับก็คือประเทศไทยนั้นสามารถที่จะยืนในเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตระบบบริการรักษาหลายๆประเทศสามารถที่จะมาใช้บริการสาธารณสุขดูแลสุขภาพจิตในประเทศไทยได้นะครับแต่ถ้าถามว่าไม่ต้องรอ10 ปีข้างหน้านะครับตอนนี้ประเทศไทยน่าจะอยู่ในฉากทัศน์ไหนนะครับก็มีความเห็นนะครับจากนักวิจัยด้านการคาดการณ์อนาคต Future Tale Lab นะครับว่าวิเคราะห์เอาไว้ว่าตอนนี้เราอยู่ใน scenario ไหนลองไปฟังกันครับ
จริงๆ เราปริ่มๆไปสู่ภาพอนาคตที่เลวร้ายที่สุดเหมือนกัน เพราะเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นมาก แล้วก็มีความหวังเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะกลายภาพที่ดีที่สุดตรงที่ว่าในส่วนของการส่งเสริม health and wellness หรือสุขภาพให้ประเทศไทยเป็นจุดมุ่งหมายของประเทศต้นแบบอย่างเงี้ยค่ะก็มีการขับเคลื่อนด้านนั้นเหมือนกัน สิ่งสำคัญก็คือในส่วนของ proactive mental health policy นะคะการเห็นความสำคัญ คือมันคือสำคัญอันดับแรกเลยค่ะเพราะถ้าเห็นความสำคัญนะคะ ผู้ที่กำหนดหรือว่ามีส่วนที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีการเผยแพร่ในส่วนของ literacy ความรู้ความรอบรู้ด้านสุขภาพให้กับประชาชน เราก็จะมีแผนการตรงนี้มากยิ่งขึ้น
อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการที่หลายๆภาคส่วนโดยเฉพาะการกำหนดนโยบายนะครับจะต้องเห็นภาพรวมจุดมุ่งหมายร่วมกันนะครับที่จะดึงทุกภาคส่วนนั้นเข้ามามีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆในเรื่องของสุขภาพจิตให้เป็นไปได้นะครับอย่าง สามารถทำได้โดยมีช่องทางมีเหตุผลมีหลักการที่ชัดเจนนะครับลองไปฟังเสียงจากนักวิชาการที่สะท้อนถึงการทำงานด้านสุขภาพจิตของประเทศไทยในอนาคตครับ
ครับก้าวใจ Academy ครับก็เป็นเครือข่ายภาคประชาชนที่พัฒนาแล้วก็นำเสนอนโยบายสาธารณสุขนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้ก็จะมี Think Forward Center ที่ทำหน้าที่พัฒนานโยบายให้พรรคการเมืองเอาไปขับเคลื่อนต่อ ไม่ว่าจะในรัฐสภาหรือว่ารัฐบาลนะครับนี้ก็ก้าวใจ ก็จะเป็นเครือข่ายของ Think Forward Center อีกทีหนึ่งนะครับ
ปัญหาหนึ่งที่มีงานวิจัยยืนยันชัดเจนและสุขภาพจิตสัมพันธ์ด้วยอย่างมากก็คือปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย ความยากจนแบบนี้การเข้าถึงการศึกษา3เรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในเป้าหมายกำลังยั่งยืนเป้าหมายที่3เรื่องสุขภาพเนาะแต่อยู่ในเป้าอื่น แต่พวกนี้คือปัจจัยร่วมความเสี่ยงสำคัญที่ทำให้คนเราสุขภาพจิตไม่ดีเรามีมตินะครับ ที่พยายามที่จะบอกว่าต้องสร้างระบบ สุขภาพทางจิตเพื่อสังคมไทยไร้ความรุนแรง อันนี้ผ่านมาโดยสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ผมถือว่านี่เป็นความก้าวหน้าเชิงนโยบายอย่างมากนะครับ หากผู้อำนาจเอาไปปรับใช้เนื่องจาก ตัวมติตัวนี้นะครับมาจากการมีส่วนร่วมและการปรึกษาหารือทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อมาดูว่าท้ายสุดแล้ว เราต้องมีนโยบายสาธารณะที่โอบอุ้มคน ไม่ใช่แค่คนที่เจ็บป่วย แต่คนทุกคนเลยครับ เพื่อให้เขามีกลไกมีสภาพแวดล้อมตั้งแต่บ้าน ชุมชน กลุ่มเพื่อน สังคมโรงเรียนที่ทำงานกลไกการให้บริการกลไกนโยบายที่สอดผสานกัน แล้วก็เอื้อให้พวกเขาเนี่ยสามารถมีความสุขในสังคมได้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ป่วย หรือป่วยก็ตาม อันนี้คือเป็นพอยต์สำคัญและถือเป็นความก้าวหน้ามากครับ
ยังมีอีกหลายเหตุการณ์นะคะที่เราไม่สามารถเล่าหมดได้ในรายการแต่ที่สำคัญมากที่สุดคือต้องพัฒนาระบบสุขภาพจิตของสังคมให้ยกระดับมากกว่านี้ จุดหมายสำคัญก็คือให้ทุกคนมีความสุขได้ไม่ว่าจะป่วยหรือไม่ป่วยก็ตามค่ะ